สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ พี่อ้อยอ่ะ วันนี้มาเที่ยวนะคะ ก็เอาไม้กันสั่นมา แต่ว่าไม่รู้ว่าเอ่อเมื่อกี้นี้เอ่อจะใช้เนาะมันก็ใช้งานไม่ได้นะคะ ตรงสายต้องเชื่อมต่อใหม่เนาะอันนี้พี่อ้อยมาพักที่พัทยานะคะ อันนี้ห้องพักนะคะ ห้องพักที่พี่อ้อยพักเนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องอาบน้ำเนาะ โถสุขภัณฑ์ พี่อ้อยพักสองคนเนาะ มาคราวนี้จองสองห้อง ก็อีกห้องหนึ่งก็เป็นครอบครัวของน้องซีนะคะ น้องซีกับคุณพ่อคุณแม่เขา ห้องนี้พี่อ้อยพักกับลูกชายคนโตเนาะ กับลูกชายคนโต อ่า ลุงน้องซีนะคะ ที่พักที่นี่ ถามว่า แพง แพงไหม มันก็แพงกว่าเก่าที่เคยไปพักที่ตรงนู้นนะ แต่ว่าที่ตรงนี้ของเขาใหม่กว่านะคะ ใหม่กว่า จะโยกเยกนิดนึงนะคะ พี่อ้อยขอโทษเนาะ ก็ อันนี้เป็นนอกระเบียงนะคะ เป็นนอกระเบียงเนาะ ก็จะมีโต๊ะ นะคะ จะมีโต๊ะ มีต้นไม้นะคะ สมมติว่าถ้าเราเล่นน้ำแล้วเราเสื้อผ้า ไม่มีที่ตากเนาะ ก็เอามาตากไว้ตรง เก้าอี้โต๊ะข้างนอกได้เนาะ ทีวีจอใหญ่นะคะ ที่พิเศษของที่นี่นะคะ ก็ เขาจะมีสระว่ายน้ำนะคะ มีสระว่ายน้ำ ดูสิพี่อ้อยเอาไม้กันสั่นมา แต่ว่า <laughs> มันเหมือน <laughs> มันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปให้ลูกเชื่อมต่อใหม่ สงสัยจะมีปัญหานะ เพราะว่าพี่อ้อย เมื่อกี้นี้มาเชื่อมเน็ตเนาะ เชื่อมเน็ตตอนนี้มันใช้เน็ตที่ที่นี่ใช่ไหม แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพราะว่าไม้กันสั่นน่าจะต้องอ่าเข้าไปเชื่อมต่อใหม่หรือเปล่า อันนี้นะคะ ดูเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นผนังสีเขียว นะคะ มาดูกันว่าตรงนี้คืออะไร มีประตูล็อกนะคะ พี่อ้อยต้องมอง เดี๋ยวพี่อ้อยจะ ตกน้ำตกท่า สระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำ อยู่ในห้อง เลยนะคะ อยู่ในห้องเลยเนาะ สระว่ายน้ำเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยไปถ่ายข้างนอก ให้ดูความยาวของสระเนาะ เมื่อกี้พอเปิดปุ๊บก็มียุงบินเข้ามาเลย นะคะ แต่ข้างนอกเขามีเสียงเพลงอ่ะ เอ๊ะไม่ใช่ <laughs> จอทีวี พี่อ้อยเข้าใจว่าเป็นข้างนอก ที่แท้ เป็นที่จอทีวีเอง ไปข้างนอกกัน เป็นระเบียงต่างระดับนะคะ นี่ก็จะมีต้นไม้เนาะ แล้วก็ สระว่ายน้ำ นะคะ แล้วก็จะมีไฟเนาะ ไปเข้าห้อง คลิปนี้พี่อ้อยทำไม่ยาวนะคะจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะนี่เป็นที่นั่งเล่นนะคะเราจะมานั่งเล่นตอนเช้าๆก็ได้เนาะ แต่ถ้าข้างนอกตอนนี้บอกว่าอ่าร้อนนะคะ อากาศร้อนเนาะเราก็ ไปอยู่แต่ในห้อง ที่นี่นะคะเมนูอาหารของเขา พอเราเหมือนกับว่า เราเอ็นอ่า สแกน สแกนแล้วก็เมนูอาหารเขาก็จะขึ้นมาให้เรา ที่จอ นะคะที่จอทีวีเลยเนาะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะทานอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผลไม้เนาะ อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ น่าจะเป็นตั้งโชว์เฉยๆ แล้วก็ของกระดาษทิชชู่นะคะผ้าเช็ดมือ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟายาวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อ้อยจะออกไปทานข้าวตอนเช้าเนาะก็จะถ่าย บรรยากาศนอกห้องให้ดูนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะฝากอชอบ <laughs> พี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ